สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง car review วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ New Holland Tractor รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์สีเขียวสุดพรีเมียม แข็งแรงทนทานและมีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ได้อย่างครบถ้วน New Holland ถือเป็นแบรนด์เครื่องจักรกลการเกษตรที่มีชื่อเสียงระดับโลกมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในประเทศไทยที่เกษตรกรจำนวนมากให้ความไว้วางใจ และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ New Holland ได้ยกระดับทั้งดีไซน์และสมรรถนะให้เหนือกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่ดูทันสมัยมากขึ้น สีเขียวสะดุดตาการเคลือบสีเงางามระดับโชว์รูม ไปจนถึงการปรับปรุงระบบการทำงานภายในที่ทันสมัย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ รถแทรกเตอร์ New Holland สองพันยี่สิบหก มาพร้อมโครงสร้างแข็งแรงตัวถังออกแบบให้มีเส้นสายที่ชัดเจนและดุดัน ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพแสง ล้อขนาดใหญ่พร้อมดอกยางลึกช่วยให้ยึดเกาะพื้นดินได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นพื้นนาพื้นไร่หรือพื้นที่ขรุขระก็สามารถทำงานได้อย่างมั่นใจ สีเขียวแบบใหม่สะท้อนความสดใสและโดดเด่นไม่เหมือนใคร เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแรงและความหรูหราอย่างลงตัว ในส่วนของห้องโดยสาร New Holland สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาให้สบายและใช้งานง่ายขึ้น เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ทำให้เกษตรกรสามารถนั่งทำงานได้ยาวนานโดยไม่รู้สึกเมื่อยล้า พวงมาลัยบังคับเลี้ยวที่เบาและแม่นยำช่วยให้ควบคุมง่ายขึ้น แผงควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็ว รอบเครื่องยนต์การใช้น้ำมันหรือระบบต่างๆของตัวรถนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอัจฉริยะที่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมได้สะดวก ด้านเครื่องยนต์ New Holland สองพันยี่สิบหก ใช้ขุมพลังใหม่ที่ถูกออกแบบให้แรงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพสูงรองรับงานหนักทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการไถการลากหรือการทำงานในไร่ขนาดใหญ่ระบบเกียร์ได้รับการพัฒนาใหม่ให้เปลี่ยนได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็ว ทำให้การทำงานต่อเนื่องไม่มีสะดุด อีกทั้งยังเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปล่อยมลพิษน้อยลงตอบโจทย์เกษตรสมัยใหม่ที่ต้องการความยั่งยืน หนึ่งในจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือเทคโนโลยี Smart Farming ที่ New Holland สองพันยี่สิบหก รองรับอย่างเต็มรูปแบบเกษตรกรสามารถเชื่อมต่อระบบ จี พี เอส วางแผนการเพาะปลูกตรวจสอบพื้นที่การทำงาน หรือแม้กระทั่งควบคุมเครื่องจักรบางฟังก์ชันผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้อย่างง่ายดาย สิ่งนี้ช่วยให้การทำเกษตรแม่นยำมากขึ้น ลดการใช้ทรัพยากรเกินจำเป็นและเพิ่มผลผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ New Holland ให้ความสำคัญระบบเบรกได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นพื้นลาดชันหรือพื้นดินลื่น ระบบกันสะเทือนช่วยลดแรงสั่นสะเทือนเวลาทำงานในพื้นที่ขรุขระทำให้ผู้ขับรู้สึกสบายขึ้นและยังช่วยยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนต่างๆได้อีกด้วย ในด้านการบำรุงรักษา New Holland สองพันยี่สิบหก ก็ออกแบบมาให้ดูแลง่ายฝาครอบเครื่องยนต์สามารถเปิดได้กว้างเพื่อเช็คน้ำมันเครื่อง น้ำหล่อเย็นและการบำรุงรักษาอื่น ๆ ได้อย่างสะดวกอะไหล่และศูนย์บริการของ New Holland มีอยู่หลายแห่งในประเทศไทยทำให้เกษตรกรไม่ต้องกังวลเรื่องบริการหลังการขาย เกษตรกรที่ได้ทดลองใช้งานแล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า New Holland สองพันยี่สิบหก เป็นรถแทรกเตอร์ที่ตอบสนองได้ดี ขับง่ายแข็งแรงและประหยัดเชื้อเพลิงจริง ๆ สามารถทำงานหนักได้ต่อเนื่องเป็นเวลานานโดยไม่มีปัญหา ที่สำคัญคือช่วยลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน สำหรับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการยังไม่ได้ประกาศออกมา แต่คาดว่าจะอยู่ในระดับที่เหมาะสมและคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ เพราะเมื่อเทียบกับคุณภาพความแข็งแรงและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแล้วถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากสำหรับเกษตรกรไทย สรุปแล้วครับ New Holland สองพันยี่สิบหก คือรถแทรกเตอร์ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแรง ทันสมัยและเทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการยกระดับการทำงานเข้าสู่เกษตรอัจฉริยะในอนาคต หากคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์ใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง car review ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะนำรีวิวรถยนต์รถแทรกเตอร์และเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันตลอดขอบคุณที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ